หิวหิว
โอ้โห ไม่คุณไม่เข้าเลยว่ะเพลงอ่ะ
พอ เอาไป รางวัลของคุณตดไปลง
เอ้ย ไม่นะผมไม่น่าโดมเข้าไปเลย
ด้วยเจ้าเหล็ก
เฮ้ย เดี๋ยว เมกาโดดอนผมหายไปไหน
เอ่ม ผมผมเห็น
เฮ้ยนี่ไง ไดโนเสาร์ ไม่
อยู่ตรง
ปลาฉลามเมกนานา มานี่
ผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะเป็นนอนสกินแม่น้องเมียวเมียว
มาเร็วมาเร็วมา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  เฮ้ยฉลามไม่ออกมาต่อยเลย
ต่อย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 
มานี่ มาดูเบ็ดกันดีกว่าเบ็ดเราตกได้ดีขนาดไหนฉลามพันอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
อีอา อา
จะอ้าปากขนาดนี้ผมว่า
อีอา
มันจะปากค้างนะ
อูอีอีอาอูอูอีอา
กามันจะค้างนะอุ้ย ศึกการต่อสู้นี่เหมือนกันช่างสูสีเสียเหลือเกิน
อย่าไปตุงอย่าไปเกีย
อย่าไปคงนะครับอย่าไปเครียดนะนะ
อย่าไปคงอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวมันโดนทุยเดี๋ยวมันอยากโดนแกล้งแกล้งมันน้ำลาย
เอ้ย
พวกผมอ่ะอยากจับปลาใช่ไหม
โอ้โห
คุณคือผมสงสัย
โคตรสมจริงฮะ
มันจะมีปลาที่ว่าอยู่ในทะเลลึกๆอ่ะ ที่เป็นปลาในเกมอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะแบบ
แถวบ้านเราเนี่ยมันก็มันก็ทะเลน้ำลึกมันเช่นนิดหน่อยไม่ใช่
คุณมีหมวกดำน้ำคุณรู้สึกไง
รู้สึกเหมือน เหมือนไปอควาแมนแหละแบบผมมีพลังวิเศษดำน้ำได้ไม่แค่วิกี่วิเองอะ
น้ำ เดี๋ยวมันก็มีอยู่อะปกตินะคุณสายสร้าง
ปอดเหล็กกันดิ ปอดผมแบบแข็งแกร่งมากเลยนะ
อืม ผมรู้สึกว่า
คุณเห็น
นั่งใครดีวะ
ฉลามไหมเนี่ยฉลามไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อะไร
ฉลามผมไปไหน
ไม่รู้มันตายแล้วมั้ง
พูดอย่างนั้นดิลาสอนไม่ดีนะ กินปลาไม่อร่อยจริงๆนะนี่
โอ้ย โอ้ยผมอยากมีสวน
ดีเนี่ยที่ผมทำอาหารแล้วก็เตาเผามันแก่ก้างกันแล้ว
ผมอยากมีสวนผัก
กินทีมันก้างก็จะไม่ติดคอ
ไป
ไม่อะว่าแค่สงสัยก็เฉยว่าผมเผาผมเผาเตาหัวปลาไปเผาเฉยๆแล้วผมก็แก่ก้างผมแล้วอะ
ชีวิตผมมันน่าเบื่อมาก
ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้จะทำอะไร
เดี๋ยวผมทำให้คุณสนุกเองนะ
ชีวิตผมไม่รู้จะทำอะไร
เดี๋ยวเอามาดิดูผมทำให้คุณเลยคุณลอง เผชิญหน้ากับทีนทีร้อยลูกดิ
ไม่ผมอยากทำฟาร์มปลูกผักตรงนี้
เอาดิ
ไม่อยาก
เฮ้ยผมเจอแล้ว
อยาก
พวกพ้องคนใหม่
อยากนะ
แถมเป็นพันธุ์สีแดงด้วย
อยากนะอยากนะ นะนะ
เฮ้ยมันตอบมันเยอะเลยวะ โอ้โหปลาโคตรเยอะ เฮ้ยช่วยด้วย อ้าโดนปลาขย้ำแถมทำอะไรก็ไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยโชคชะตาเหรอ ชะตาที่เป็นอาลีคิดได้
จะเป็นพวกไม่ได้ขิดหรอ
มาแล้วจ้า
อย่าไม่ อย่าไม่เชื่ออะไร คุณน่ะไม่รู้จักสิคุณน่ะไม่รู้จักคนนี้สิใครๆก็รู้จักกันยกเว้นคุณนะดิ
มันตีเลยใช่ไหม อ่ามาแล้วโอ้ยมันตีผม
คุณแล้วแม่ผมมีเพื่อนที่ชื่อดังมาก
อะ
ผมมีเพื่อนชื่อ จินจังละมุฟี่
วัด มันทำให้ผมสับสนแล้วทำไมเซลล์สมองผมหายไปยี่สิบเซลล์แล้วอะ
อืม เออมันหายไปตั้งนานแล้วสมอง
ต่อหนึ่งวินาทีอะ
มันหายไปยันสมองเลยแล้ว
ไม่เหลือสมองแล้วคุณจะได้อะไรคิดเนี่ย
อ่ะ หายแล้ว
ก็ว่าแหละทำไมคนกินกาแฟเยอะแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่มีสมองนี่เอง
ใช่ คุณก็ไม่มี
ผมยังเหลือมาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะในสมองผม
โอ้ดีมากตรงนี้
เฮ้ยไอ้ป๊อกนี่
อืม
มาเร็วดิ มานี่ มามา
มาดิ มาดิ
ป้าป้ามานี่
มาดิบ้า
นี่พาเพื่อนมาแล้ว
มาเพื่อนมาแล้ว
อ่า
อ่า
เย้โอ้ย
เอา
โดนตบหน้าหนึ่งที
โอ้สองหน้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรที่สวยว้าวมากเลย
อะไรมามา
คุณไม่ช่วยจัดการปลาหน่อยได้ไหม
มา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 
วันนี้ปลามันเยอะมากเลย
มามา มา
อืม อ่ะ สลาย เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมันพยายามหลบหนีจากคุกเฮ้ย
มาเป็นยัง
ไอ้พวกนี้ว่ายน้ำเป็นลงน้ำเป็นด้วยฮะ เฮ้ย